เอาเลยนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ZEK KER เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนมาทำ quest ของนักพรตนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกันนะครับ ซึ่ง quest แรกเนี่ยอยู่ที่เมืองเคลย่านะครับ กดรับมาแบบนี้เลย ตัวแรกที่เราต้องไปตีก็คือคิจิมูนะครับ เดินมาทางนี้เลยนะครับ ทุกคนสังเกตแผนที่ด้านขวาล่างนะครับผม อยู่ที่เมืองเคลยานะฮะ เมื่อเดินมาจุดนี้เนี่ยตรงนี้จะมีคิจิมูอยู่นะครับ สามารถตีได้นะครับผม แบบนี้เลย ทั้งหมดที่เราต้องตีเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า ตัวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตีก่อนละกัน เดี๋ยวเราพาไปจุดต่อไปนะครับผม เมื่อเราตีเสร็จนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวตัวสุดท้าย ชึบ อ่า เมื่อเราตีเสร็จต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปตีตัวต่อไปนะครับเดินมาแมปถัดไปตรงนี้นะครับผม ไม่ได้เล่นนานนะฮะ อ่า เดิน แล้วก็เดินมาตรงแท่นหินด้านหน้าของผมนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเกิดยากนิดนึงนะครับผม ก็ต้องตี อ่า พวกตัวแมลงพวกนี้ไปก่อนนะ อ่า แมลงเนี่ย ชึบตีไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมานะ ไหนเกิดสักทีดิ เฮ้ย นี่มันเกิดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ ทูลิเทลนะครับผม ตัวนี้เราตีห้าตัวนะครับ ขออนุญาตตีก่อนละกันนะทุกคน ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เมื่อผมตีเสร็จตัวต่อไปก็จะเป็นตัวเสือดำ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ มันชื่ออะไรวะ เลพาร์ดใช่ไหม เราเดินมาตรงถ้ำนะครับ ร้อยรูตรงนี้นั่นเองนะฮะ ผมเชื่อว่าเวลร้อยยี่สิบเนี่ยทุกคนก็ต้องเดินมาตรงนี้เป็นอยู่แล้วนะ อ่า เมื่อกี้ลืมซื้อวาร์ปนะครับ กลับมาซื้อวาร์ปแป๊บหนึ่ง จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคไป เดี๋ยวเราไปที่ถ้ำร้อยรูกันเลยนะฮะ เดินมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่แบบเดียวนั่นแหละ เดินเข้ามานะฮะ ชึบ เมื่อเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ชั้นสามนะครับ ก็จะเจอกับเจ้าตัวเลพาร์ดนั่นเองนะครับ ขออนุญาตเร่ง speed คลิปนะฮะทุกคน และเมื่อเราเดินทางมาถึงชั้นสามส่วนที่ลึกที่สุดนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมี เจ้าตัวเลพาร์ดอยู่นั่นเอง <laughs> ตีไม่เข้าเลยฮะ ตัวนี้เราก็ตีเป็นจำนวนสิบตัวนะครับผม เมื่อผมตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาที่เมืองเคลย่าเพื่อส่ง quest นั่นเองนะฮะ ชึบตรงนี้นะครับ โอเคสำเร็จ quest ก็จะได้เป็นไครฮิลนะครับไครฮิลนั่นเอง <laughs> ไครฮิลล่ะ โอเค ได้ไครฮิล level up มานะครับ ต่อไป เราเดินทางมาที่เมืองสเทริก้านะครับ แล้วก็เดินเข้าไปใน จุดนี้นะครับ ต่อไปเดินมาหาเจ้าตัวที่เป็นนักพรตนะครับ ผมลืมว่าตัวไหน เดินมาตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้จะมี quest อยู่นะครับผม เออ นี่แหละ อันนี้นักพรตนะครับ ใช้ไครฮิลสองนะครับ แล้วก็ Holy Light หนึ่งใช่ไหม ตรงนี้นะครับ แสงทะลุ ความมืดนะครับ จะเป็น quest ต่อไปที่เราต้องใช้นะครับ ส่วนของ drop ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไป ดูชิ้นแรกกันก่อนนะครับ ก็คือเยื่อหุ้นใสๆ เยื่อหุ้ม เยื่อวุ้นใสๆนั่นเองนะครับ อยู่ใกล้ๆเลย ออกมานะครับ ก็เดินออกมาทางซ้ายมือตรงนี้ อ่า ตรงที่ drop กำไลม้าน้ำนั่นเองนะครับ ตัวที่เราจะ drop เนี่ยก็จะเป็นตัวตัวนี้นะครับ อ่าพลูโมนะครับพลูโม จะ drop เป็นเยื่อหุ้มใสๆนะครับ เยื่อวุ้น เยื่อวุ้นใสๆนะฮะ ขออนุญาตนะครับ พูดพูดผิดพูดถูกนะครับ โอเค ก็ drop ตัวนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตกนะ ไหน ตกมั่งหรือเปล่า ใช้เป็นขวดแก้วกิเลสนะครับ จะได้ drop ไวขึ้นเนาะ โอเคนี่นะครับ ยุ่นยุ่นใสๆนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไป drop ก่อนแล้วกันนะครับโอเคด้านนี้ได้ครบนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นหูหนูนะครับ drop จากตัว ลัตเตนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม ไม่ต้องห่วงฮะ เดี๋ยวผมพาเดินนะครับ เมื่อ drop หูหนูเมื่อกี้เสร็จนะครับ ก็เดินเดินกลับมาตรงนี้นะครับ มันอยู่ใกล้ๆกับเมืองนี่แหละนะฮะ แค่เดินผ่านอีกหนึ่ง map มานะครับ เดินกลับมาตรงนี้นะครับผม คุ้นๆแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใครเดิน quest เนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าตรงนี้ตรงไหน ต่อไปตัวที่เราจะ drop นะครับ เป็นตัว คัลลัสใช่ไหม ตัวเนี้ยตัวตัวม้ากระดูกนี่นะครับ คันคัสนะครับ ชื่ออ่านยากจริงๆเลยนะฮะ ตัวนี้จะ drop เป็นทัวมารีนนะครับ แล้วก็ เป็นในส่วนของกระดูกแข็งนะครับ แล้วก็สามารถ drop ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเรากลับไปส่ง quest กันเลยดีกว่านะครับ มาเราจะพร้อมจะเปลี่ยนเป็นนักพรตเรียบร้อยแล้วนะ อืม แอคด้วยแอคด้วยกู แอคทำไมเนี่ยโอเคเปลี่ยนกันเลยนะครับ ชึบเอ่อ ส่ง quest ก่อน ส่ง quest ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคได้เรียบร้อย Holy Light นะครับผมมาเปลี่ยนเป็นอาชีพ นักพรตกันนะครับผม ชึบเรียบร้อยฮะ เย่เย่เย่ โอเคส่วน skill ที่เราได้นะครับก็ จะมีในส่วนของตัวจักระนะครับแล้วก็ตัว Blitz ใช่ไหม Bash Bash นะครับ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ Holy Light ก็จะเป็นอันนี้นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะฮะเอาแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้าครับผมบ๊ายบายบาย